สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะพาเพื่อนๆไปทำสปาเกตตี้ซอสนะคะ
เรามาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ อันดับแรกแม่บ้านจิงโจ้ก็จะใส่ olive oil ลงไปก่อนนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ใส่ลงไปเพื่อที่จะผัดกระเทียมก่อนเลย ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ แล้วก็ผัดกระเทียมไปสักพักนะคะ ไม่ต้องรอให้กระเทียมเหลืองนะคะ
Onion
แล้วเราก็ตามด้วยหัวหอมสับค่ะ
หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็อบเชยกับใบกระวานใส่ไปเลยนะคะ
อบเชยใส่ลงไปเลย แล้วก็ใบกระวานนะคะ ใบกระวาน
Cinnamon and bay leaf
ใส่ลงไป พร้อมกันเลยค่ะ
I just add and then we
แล้วเราก็จะได้ผัดไปเรื่อยๆเพื่อให้เขาหอมนะคะ
stir again.
มีกลิ่น หอมขึ้นมา
But if you put cinnamon like this.
แต่ไม่ต้องรอให้แบบว่าเหลืองหรือสุกมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยเนื้อสับค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบไก่ก็ใช้ไก่ได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบหมูก็ใช้หมูได้เลยนะคะ แต่เด็กๆบ้านนี้ชอบทานเป็นเนื้อสับนะคะ แม่บ้านก็เลยใช้เนื้อสับ หลังจากใส่เนื้อสับลงไปเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนื้อสุก พอเนื้อสุกเสร็จแล้ว ตามด้วยซอสมะเขือเทศกระป๋องนะคะ ที่เป็นกระป๋องแบบนี้เลย เขาจะเป็นมะ เขาจะทำจากมะเขือเทศล้วนๆเลยนะคะ ไม่ได้ผสมอะไร ใส่ลงไปสามกระป๋องค่ะ แม่บ้านชอบยี่ห้อนี้มากค่ะ รสชาติเขาอร่อยดีค่ะ ไม่หวานมาก แล้วก็ เนื้อเขาจะเนียนละเอียดกำลังดีอะค่ะ อันนี้เขาจะนำเข้าจากอิตาลี ใส่ olive oil เพิ่มขึ้น เพิ่มลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ สำหรับเกลือเนี่ยเพื่อนๆใส่ลงไปเท่าที่ตัวเองชอบเลยนะคะ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ใส่ลงไปเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยแครอทสับค่ะ ผักเนี่ยเราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ค่ะ แต่แม่บ้านจิงโจ้จะใส่แครอทแล้วก็ผักลงไป อันนี้ก็จะเป็นผักขมนะคะ แล้วก็ basil basil เนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมที่ต่างจากใบกะเพราบ้านเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่เป็นใบโหระพาแทนก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร หลังจากใส่แครอทลงไปก็รอให้แครอทสุกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะตามด้วยผักขมแล้วก็ ใบ basil นะคะ หรือว่าใบโหระพาบ้านเราก็ได้นะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนิดนึงค่ะ แม่บ้านจิงโจ้ก็จะปิดฝาทิ้งไว้ สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูกันเลยค่ะ อันนี้หน้าตาก็ใช้ได้แล้วนะคะ ทุกอย่างสุกดีแล้ว เราก็จะได้ซอสพาสต้าหรือสปาเกตตี้โบโลเนสนะคะ มาดูหน้าตากันเลยค่ะ